ใช่ไหมครับพี่ผมแกะให้พี่ครับ
อ๋อทานเลยทานก่อนนะ ผมต้องการเจอคุณทาน อ่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ชีวิตในสกอตการ์เด้นนะครับ ช่วงนี้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะได้ทำวิดีโอไปดูนะ
หอยนะครับนี่ก็คือไซส์ของหอยนะฮะ นี่คือไซส์ของหอยนะครับ หอยนี่ก็ ใหญ่กว่าบ้านเราเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่เทียบกับลูกตาดูได้ฮะ เทียบกับลูกตาดูแล้วจะรู้เลยว่ามันขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมได้แกะแล้วและใส่น้ำจิ้มแล้วด้วย ขออนุญาตดาวน์โหลดให้กับหัวหน้านะฮะได้ลองทดลองชิมนะครับ เป็น medium medium rare นะ
หอยใหญ่ขนาดนี้ครั้งแรกในชีวิต มันไม่ใช่หอยคลางนะมันหอยแครงนะเนี่ย ใหญ่จริงๆเนี่ย สามสี่
เทียบกับลูกตาดูได้นะเนี่ยผมใส่กับลูกตาให้ดูเลย นี่ฮะใหญ่กว่าลูกตาผมจริงๆนะครับ เห็นไหมฮะ
ถ้าไม่เชื่อไม่ใช่
เห็นไหมผมไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้นะครับจริงๆนะแบบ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 
อันนี้ดูดิ
นี่จริงๆครับจริงๆครับเทียบกับลูกตาดูนะฮะ
เนี่ย
เทียบกับจมูกก็ดูก็ได้ฮะ ซ้ายนี่ถูกต้องครับ
ไม่นี่นะ เนี่ย
วิธีการรับประทานหอยที่ถูกต้องนะครับ ขั้นแรกเลยต้องเราต้องทำความรู้จักหอยก่อนนะฮะ ต้องทำการหลีครับไม่ใช่หลีธรรมดาฮะหลีฮูบก่อนนะฮะหลีฮูบต้องทำการหลีฮูบก่อนนะครับ
ก็คือ
เพื่อทำการความทำความรู้จักกันก่อนนะฮะหลีฮูบนะฮะหลีฮูบ
ลูกหอย
ต้องต้องหอมไหม
ก็คือลูกลูกหอย
หลีฮูบเสร็จปุ๊บ ตอนนี้ก็
ต้องดมดูป่ะ
ตอนนี้ก็ต้องเริ่มเป็นหลีเขาเรียกว่าหลีฮะอยู่ในหมวดของหลีหลีฮวงครับหลีฮวงตรงนี้หลีฮวงนะ
หลีห่วงก็คือล้วง
ครับผมหลีฮวงนะฮะ
ล้วงหอย
เนี่ยหลีฮวง แต่ว่าก่อนจะหลีฮวงเนี่ยเมื่อกี้ผมพาไปหลีห้างแล้วนะฮะ
หลีหักคือล้างหอย
หลี หลีหลีห้างมาแล้วนะฮะหลีห้างหลีห้างมาแล้ว
หลีหาง
ล้างหอย
ล้างล้างมาแล้วฮะสะอาดดูเอี่ยมนะหลีห้างนะครับหลีห้าง
เอาภาษาจีนว่าหลีหาง
แล้วพอขั้นต่อไปเนี่ยพอเราพอเราทำความสนิทกันแล้วใช่ครับเป็นเป็นภาษาจีนครับตอนนี้มีลูกค้าคนจีนด้วยขอแพร่ภาษาจีนด้วย
คิดว่า
อ่าเพราะอันนี้ครับตอนนี้
พูดว่า
ตอนนี้นะครับ พอเราก็เริ่มเริ่มที่จะทำการเปิดขึ้นมานะฮะ
เปิด
เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเลยครับประเด็นแรกเลยนะครับหลีเฮียครับผมนี่หลีเฮีย
หลีเฮีย
นี่พอเปิดมาเห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บหลีเฮียก่อนเลยฮะ
หลีเฮียก็คือเลียโอ
หลี้เฮียก่อนนะวิธีรับประทานที่ถูกต้อง
อ๋อ อ๋อนี่ภาษาจีนใช่
ภาษาจีนฮะต้องหลีเฮียก่อนนะ
อ๋อ
อ่า
หลีเฮียเอ๊ะแต่ระวังครับช่วงตีห้า
ทำไม
ทำไมฮะ
อย่าเพิ่งหลีคาหับกันนะครับ
ทำไมฮะ
หลีคาหับมันจะไม่ดีนะฮะ
หลีคาหับ
ระวังตัวกันไว้ด้วยบางทีเมาเมามาปุ๊บหลีคาหับกันเฉยเลย
โอ้ อ้าวหลีคาหับก็คือหลับคาหอย
ไม่ดี นั่นแหละอย่าเพิ่งหลับคาแล้วนะครับผม
อ๋อ
เอาเร็วเร็วเร็วอย่าดูเลีย
ตอนนี้นะ นี่ฮะนี่
แบะ
สุดท้ายแล้วครับ
แบะหอย
นี่ฮะหลีหลีห่อเท่าไหร่ฮะหลีห่อ
โอ้โหโอ้โห ทำเสียงเลย ไปทำลิ้นด้วยลิ้นลิ้น ดุนโอ้โห
อืม อืมนี่ครับนี่คือการรับประทานหอยที่ถูกต้องนะครับผม